ร้านราชาแบคโฮนะครับ วันนี้พามาดูรถศูนย์ไทยนะครับ รถโคมัทสุนะฮะนี่ครับแฟนพันธุ์แท้โคมัทสุอยู่นี่แล้วนะฮะ ครับมีโคมัทสุ รถศูนย์ไทยอยู่ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 คันนะครับนี่ครับมีบูมยาวซูมิโตโมอยู่ 2 คันนะครับ ท่านใดสนใจมองหาครับ PC 200 บูมยาว PC 70 นะครับ 130 นะครับ ลองติดต่อมาก่อนนะครับ ขอรู้เพิ่มเติมได้นะครับ นี่ครับ นี่รถศูนย์ไทยทุกคันสภาพดีนะครับ เจ้าของมือเดียวเจ้าของขายเองนะครับ ไม่มีรั่วซึมนะครับ boom arm track เต็มนะครับ ใช้งานได้เต็มระบบนะครับ ขอบคุณมากครับ วันนี้พามาดูรถบูมยาวรถศูนย์ไทยนะครับ เจ้าของขายเองนะครับซูมิโตโมนะครับ242 คันนะครับ ราคาคุยกันได้นะครับ สนใจติดต่อได้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่เลย สนใจติดต่อได้นะครับ เบอร์นี้เลยนะครับ เป็นรถ เจ้าของขายเองมือเดียวนะครับ คุยกับเจ้าของได้เลยนะครับ ราคาไม่มีการบวกเพิ่มนะครับ ถ้าราคาไปไหวเราขายนะครับ ราคาไม่แรงนะครับ ราคาไม่แรงนะครับ เปิดที่คันละ3ล้านบาทเท่านั้นนะครับ คันละ3ล้านบาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้คิดว่าอยู่ไม่นานแน่นอนครับ บูมยาวนะครับ รถศูนย์ไทยมือเดียวนะครับ รถสภาพดีนะครับ track arm บูมนี่ครับ ดูครับ สีเดิมยังอยู่เลยครับ นี่ใช้งานน้อยจริง ๆ นะครับ นี่ครับ นี่ สนใจติดต่อได้ครับผมนี่ครับเบอร์นี้เลยนะครับ ใครกำลังมองหาอยู่นะครับ ขอบคุณมากครับ